ผมมาสร้าง Droprich ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอยากช่วย อยากเอาความรู้ที่ผมได้ไปซื้อมาไปเล่าเรียนมามาถ่ายทอด นะคุณสามารถดูตัวอย่างได้เลยว่าผมเทรนใครแล้วบ้างชีวิตใครประสบความสำเร็จแล้วบ้าง คุณจะเห็นคนที่มีรายได้ตั้งแต่หลักหมื่นจนไปถึงหลักห้าแสน ต่อเดือน คุณอยากเป็นคนคนนั้นไหม อยู่ใน Droprich มีคนมีรายได้เดือนละห้าแสนนะ แล้ววันที่เขามาหาผมมาแรกเขามีหนี้อยู่สี่แสน แล้วเขาก็ไม่ได้มาจ่ายค่าเล่าเรียนสักบาทให้กับผม เรียนฟรี นะจะมีก็แต่แค่ของขวัญวันเกิด นะ วันที่คุณเข้ามาที่นี่ นะ ผมสามารถถ่ายทอดความรู้และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แต่ขอคุณเรื่องเดียว ในวันที่คุณประสบความสำเร็จแล้วในวันที่คุณร่ำรวยแล้วอย่าเห็นแก่ตัว คุณจะต้อง ไปสร้างแรงบันดาลใจและก็ถ่ายทอดความรู้นั้น ให้กับเพื่อนๆบ้าง นะให้กับเพื่อนๆบ้าง นะการที่เราจะประสบความสำเร็จนะมันจะต้องมีต้นทุนเพื่อนๆ ทุกวันนี้เขาไม่มาสอนกันฟรีๆหรอก แต่เอาเป็นว่าเราเนี่ย เป็นคนจนเหมือนกันเป็นคนลำบากเหมือนกัน นะผมจะถ่ายทอดความรู้ให้ทุกๆคนขอให้คุณตั้งใจ นะแล้วเรียนรู้ แล้วเชื่อแล้วเอาไปลงมือทำ โอเค เชื่อและเอาไปลงมือทำทำตามนี้เป๊ะๆคุณภาพชีวิตจะดีแน่นอน โอเคสมุดกับปากกาเตรียมยัง นะ โอเคไหมครับ นะสมุดกับปากกาเตรียมยัง เตรียมแล้วเนาะ นะ นะโชคดีแล้วนะที่เราได้มาเจอกัน นะ อ่ะทีนี้ นะ ก่อนที่เราจะ เข้าไปเรียน ว่า Droprich มันคืออะไร ผมถามเพื่อนๆว่าคุณ อยากจะแก้ปัญหาแบบถาวรไหม อยากไหม นะ ถ้าสอนหาเงินอย่างเดียวสอนได้ แต่ผมไม่อยากให้ท่านมีแค่เงินอย่างเดียวเพราะว่าการมีเงิน ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา คุณเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางการเงินด้วย ถ้าคุณไม่มีความรู้ทางการเงิน คุณได้เงินไป คุณจะจนยิ่งกว่าเดิม คุณจะลำบากยิ่งกว่าเดิม คุณจะชิบหายยิ่งกว่าเดิม เงินเนี่ยมันเป็นดาบสองคม นะ